สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่514นะครับมีพระสวยๆ25รายการมานำเสนอนะครับ23รายการแรกก็องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับกับรายการ24กับ25เป็นรายการพิเศษเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ วันนี้มีพระสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับก็นี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ บ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ 0939652361 นะครับเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่1ของ EP ที่514เลยนะครับ วันนี้มีพระสวยๆเลยนะนี่เป็นพระสมเด็จ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับได้มาใหม่ๆเลยนะครับมีคราบกุนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างปึกเลยนะครับนี่ รายการที่1รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อค่อนข้างจะเก่านะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ เขียนว่าอะไรผมก็อ่านไม่ออกนะครับเนี่ย เป็นตัวหนังสือหรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยออกเป็นเนื้อผงผสมใบลานนะครับ เนื้อหาเก่านะครับนี่เก่าผมขยายให้ดูนะนี่ ขยายขึ้นมา เป็นรายการที่2นะครับ เขียนอะไรอ่านไม่ออกเลยนะครับจานอะไรไม่รู้นะครับรายการที่2รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงแปลกตานะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ มีกระเทาะด้านหลังนะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ สภาพสึกผ่านการใช้มาเยอะเลยนะครับเนื้อเป็นจ้ำๆลูกๆเลยนะครับนี่ รายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่ามากนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ สภาพผ่านการใช้มานิดๆนะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับพระนี้รายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ทรงแปลกตาองค์ค่อนข้างโตนะครับน่าจะออกวัดอื่นนะครับตะไบก้นแต่ไม่ทราบว่าออกที่ไหนวัดไหนนะครับ เป็นรายการที่6นะครับ รายการที่7 เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นพิมพ์นางกวักนะครับเทาะมุมนะครับ ออกผงน้ำมันเลยนะครับเป็นนางกวักนะครับเป็นแม่นางกวักนะครับเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์วัดพับนะครับเนื้อหาเก่านะครับเป็นเนื้อผงนะครับเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระขุนแผนนะครับเนื้อผงนะครับ หลังฝังตะกรุด3ดอกนะครับ มีเนียมทองเหลืองทองแดงนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นออกที่ไหนนะครับเป็นเนื้อผงนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ รายการที่10เป็น ตะกรุดนะครับอันนี้ผมเคยเอามาไลฟ์ครั้งหนึ่งนะครับ แต่จำ EP ไม่ได้มาไลฟ์ใหม่นะครับ เป็นตะกรุดแผงดอกเล็กนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่ามากนะครับไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่10รายการที่11เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ เนื้อโลหะทองเหลืองนะครับหูไม่มีนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12เป็นพระนางพิมพ์ทรงคล้ายๆเสน่ห์จันทร์นะครับเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับพิมพ์ทรงคล้ายๆเสน่ห์จันทร์นะครับ เนื้อหาเก่านะครับ รายการที่13เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆนะครับแต่พิมพ์ทรงคล้ายๆวัดชีปะขาวหายพิษณุโลกนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ของเขาก็จะเล็กกว่าวัดบางกระทิงนะครับ เนื้อหาจัดมากเลยนะครับ ค่อนข้างจัดนะครับคราวนี้ โอ้เนื้อหาเก่าเลยครับเก่ามาก เก่าเหลือเกิน รายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์งบน้ำอ้อยนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับเนื้อออกสี จะหม้อไอ้นี่นะครับเป็นเขียวมอยนิดๆนะครับ เผานะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการที่15เป็นหน้ากากเป็นทองเหลืองนะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับ ด้านหลังมีอุดผงนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่15นะครับ แต่เผื่อใครชอบนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับพระพิฆเนศ รายการที่16เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ รุ่นอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่าไว้นะครับ เพราะเขามีหลายยุคเหมือนกันนะครับในรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นภาพพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อขาวนะครับ มีรูเสียบก้นอย่างนี้ก็ต้องตีเป็นวัดประสาทนะครับ คาดว่าอย่างนั้นนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เลี่ยมพลาสติกโบราณเลยนะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับหล่อร้อยองค์นะครับ เลี่ยมพลาสติกรุ่นเก่าเลยนะครับนี่ ขนาดองค์ห้อยคอได้นะครับเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มาก วัดเลยดีกว่าส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วเศษๆเองนะครับนี่ เป็นรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นแม่นางกวักนะครับ ค่อนข้างองค์ใหญ่นิดนึงนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ก็คงจะเป็นยันหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรายการที่19นะครับ นี่นะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ แปลกตาดีนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นี่นะครับเกือบ2นิ้วเลยนะครับเกินนิ้วครึ่งนะครับ เป็นนางกวักองค์ค่อนข้างโตนะครับ เป็นรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระเนื้อผงนะครับ พออ่านได้ว่าเป็นหลวงพ่อศิลานะครับ แล้วมีจานเมจินะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงพ่อศิลานะครับ นี่นะครับ รายการที่21เป็นพระเนื้อว่านหรือว่าเนื้อ ผงใบลานนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ออกวัดไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับ เนื้อหาดีมากพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เป็นรูปหล่อร้อยองค์นะครับเป็นเนื้อว่านผสมนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่21รายการที่22เป็นแหวนนะครับ เป็นแหวนหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวผมอ่านให้อีกทีนะ เป็นแหวน หลวงพ่อยาอะไรสักอย่างนะครับ วัดหนองไม้แดงนะครับหลวงพ่อยาวัดหนองไม้แดงนะอ่านว่าประมาณนั้นนะครับ เป็นแหวน ทองเหลืองหรือว่าลงหินนะครับศิลปะ สวยงามนะครับมียันเลขหนึ่งอยู่ใต้ท้องวงนะครับเป็นรูปเหมือนท่านนะครับเป็นแหวนหล่อโลหะ ทองเหลืองนะครับหรือว่าฝาบาทนะครับนี่ ใส่นิ้วก้อยผมฝีผมตัวใหญ่นะครับนี่ ใส่นิ้วได้นะครับเป็นรายการที่22รายการที่23เป็นภาพพิมพ์แปลกดีนะครับผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับหลังมีจานอย่างนี้นะครับ ผมว่าไม่ทราบที่นะครับ คล้ายๆเป็นพระเนื้อว่านนะครับ คล้ายๆคุกลักหรือเนื้อว่านนะครับพิมพ์ทรงแปลกนะครับ ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นรายการที่24นะครับ เป็นมีดนะครับถักเชือกทั้งด้ามทั้งปอกเลยนะครับความยาวนะครับนี่นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ7นิ้วนะครับ นี่นะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ7นิ้วนะครับ ถักเชือกทั้งปอกทั้ง ด้ามนะครับตรงนี้ก็พันไว้เพื่อไม่ให้หลวมนะครับ ได้มาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ผมเอาที่500บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่24นะครับ นี่นะครับเป็นมีดถักเชือกนะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่24นะครับ ส่วนนี้เป็นรายการที่25ค่อนข้างจะ องค์ใหญ่หน่อยนะครับยกหน่อยนะครับเป็น เนื้อดินนะครับกุมารนะครับ ก้นเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ เขามีสร้อยนี่เป็นสร้อยธรรมดานะครับแต่เขาชุบไว้ได้มาอย่างนี้เขาใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อเต๋นะครับ หน้าตักอยู่ที่3นิ้วความสูงอยู่ เกตถึงฐานเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ7นิ้วนะครับความกว้างหน้าตักอยู่ที่ประมาณ3นิ้วนะครับนี่ ฐานอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะครับ ค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับ เป็นขนาดบูชานะครับ กุมารหลวงพ่อเต๋นะครับ ชื่ออะไรนี่ไม่รู้นะครับมีลงทอง นิดๆนะครับเป็นรายการที่25นี่ผมก็เอาที่500บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดิน เป็นกุมารนี้นะครับ มีลงบอลทองนะครับ สร้อยนี้เป็นสร้อยธรรมดานะครับชุบนะครับ ครบ25รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ